ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่าน มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับช่อง Kanlayapha Madam นะคะ วันนี้คุณนกก็ยังเกาะติดสถานการณ์ของลุงพลป้าแตนเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งตอนนี้ลุงพลป้าแตนของเรานะคะ ยังเป็นกระแสฮิตติดอันดับอยู่นะคะ และผู้คนหลาย วงการนะคะ ได้เกาะติดสถานการณ์กันนะคะว่า คดีของลุงพลนะคะว่าจะจบลงอย่างไรนะคะศาลมุกดาหารนะคะในวันที่20 ธันวาคมนี้นะคะว่า จะพิพากษาออกมาอย่างไรนะคะแต่ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะหลายๆวงการก็ ทราบแล้วนะคะว่า คดีนี้จะออกมาในรูป ลักษณะแบบไหนนะคะ เมื่อคลิปที่แล้วนะคะคุณนกได้พาทุกท่านนะคะที่ติดตามคุณนกอยู่นะคะ FC ของคุณนกนะคะแล้วก็ FC ของลุงพลป้าแตนนะคะที่อาจจะเข้ามาติดตาม ช่อง Kanlayapha Madam นะคะ คุณนกได้พาไป รับชมรับฟัง บทวิพากษ์วิจารณ์นะคะการแสดงความคิดเห็นของดร.น้ำแท้นะคะ ซึ่งท่านเป็น ตำแหน่งของท่านนั่นก็คืออัยการนะคะท่านเป็นตำแหน่งอัยการแล้วก็เป็นอนุกรรมการนะคะซึ่งได้ไปดู เหตุการณ์นะคะบนภูเหล็กไฟได้เป็นไปเห็นสภาพศพของน้องนะคะว่า สภาพศพของน้องอยู่ในสภาพแบบไหน ว่าน้อง เมื่อตรวจสภาพศพแล้วใช่ไหมคะ ก็ทราบว่าน้องขาดอาหารนะคะขาดอาหารแล้วก็ตามร่างกายน้องก็จะมีรอยขีดข่วนมีรอยเลือดซิบออกมานะคะ ท่านก็ได้ วิเคราะห์ออกมาแล้วนะคะว่าสภาพศพไม่ได้ถูกข่มขืนแล้วก็สภาพศพของน้องแบบ ตะเกียกตะกายนะคะในสภาพเหมือนเด็กหลงป่า คือคุณนกก็เสริมอีกนิดหลงป่าเด็กหลงป่าก็จะเกิดความกลัวนะคะแบบสติแตกนะคะแบบ ช็อกอะค่ะคือตะกุยตะกายไปจนลืมความเจ็บที่เล็บอะเล็บ ท่านบอกนะดรน้ำดีท่านบอกว่าเล็บน่ะมันเข้าดินมันเข้าไปอยู่ฝังอยู่ในเล็บอะครึ่งนึงเลยอะ นั่นก็คือ น้องทุรนทุรายมากเลยอะ คือสภาพแล้ว ซึ่งท่านลงความเห็นว่าเด็กหลงนะคะเด็กหลงป่า แล้วก็ สภาพศพไม่ได้ถูกข่มขืนนะคะไม่ได้ถูกข่มขืนไม่ได้เป็นไปตามอย่างที่ ไม่พูดดีกว่าเนาะทุกท่านก็รู้นะพยายามที่จะ ท่านก็ได้ ฟังแล้วเนาะ ท่านดร.น้ำดีอ่ะท่านไป เป็นอนุกรรมการนะคะ และคณะของท่านขึ้นไปตรวจสอบด้วยตัวเองนะคะ ท่านมีตำแหน่งเป็นถึงอัยการนะคะ ข้อมูลของท่านจะต้องถูกต้องชัดเจนที่สุดนะคะ ส่วนข้อมูลของ <laughs> บางส่วนที่พยายามที่จะเอาลุงพลให้เป็นผู้ต้องหาให้ได้ก็ว่ากันอีก แต่ความจริงมันก็หนีความจริงไม่พ้นใช่ไหมคะ เราก็ได้ฟังติดตามกันแล้วนะคะทุกท่านที่สงสัยในตัวลุงพลป้าแตนเนาะพอมาฟังดรน้ำดีแล้วก็ตอนนี้เริ่มกระจ่างแล้วนะคะแล้วก็ทุกท่านสังเกตไหมคะว่าตอนนี้ พวกที่เคย บางกลุ่มบางบุคคลนะคะที่โจมตีลุงพลนะคะเริ่มทยอยเข้ามา ขอโทษลุงพลป้าแตนนะคะเพราะอะไรนะคะเพราะเขารู้แล้วนะคะว่าวันที่20นี้ ศาลจะมีคำพิพากษาออกมาอย่างไรนะคะ แล้วก็จะทำให้ใครบ้างนะคะที่จะหน้าแตกนะคะหน้าพังยับเยินเลยนะคะ ไอ้ที่จะรักษาหน้ารักษาตากันนั้น รักษาหน้ารักษาตารักษาชื่อเสียงนะมันก็ไม่ไหวแล้วค่ะเพราะว่าศาลเขาให้ความยุติธรรมแน่นอนลุงพลป้าแตนได้รับความยุติธรรมอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็หลายกลุ่มหลายฝ่ายนะหลายบุคคลที่โจมตี ลุงพลป้าแตนสารพัดนะคะเริ่มออกตัวแล้วเริ่มออกมาขอโทษนะคะเพราะเขารับรู้ว่าวันที่ 20 ธันวาคมผลจะออกมาอย่างไรและเขากลัวว่าลุงพลป้าแตนจะฟ้องกลับด้วยคุณนกคิดว่านะ ใครที่คิดไม่ดีนะคะ <laughs> คุณนกพูดได้แค่นี้นะคะ ตอนนี้ หลังจากที่คลิปที่แล้วนะคะคุณนก พาทุกท่านนะคะไปรับชมรับฟัง บทวิพากษ์วิจารณ์นะคะของดรน้ำแท้นั่นแหละนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะคุณนกจะพาให้ท่านไปฟัง บทวิพากษ์วิจารณ์นะคะของอดีต ตำรวจท่านหนึ่งนะคะนั่นก็คือ พันตำรวจเอก วิอะไรเนี่ยวิรุธนะคะ พันตำรวจเอกวิรุธนะคะ ถ้าเอ่ยยศของท่าน ผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ท่านก็ได้มาออกรายการของดร อะไรเนี่ยภูวนาถ <laughs> คุณนกนี่เป็นคนไม่ค่อยจำเนาะมาออกรายการดรภูวนาถนะคะนั่นก็คือเคลียร์ชัดๆนะคะ กับดรภูวนาถนะคะ ไปฟัง บทวิพากษ์วิจารณ์ของท่านเลยนะคะท่านได้ ตอบชัดเจนนะคะว่า คดีนี้นะคะมัน เป็นคดีงานของ ทางฝ่ายสืบสวนว่างั้นเถอะ <laughs> และผู้ที่จะต้องรับผลกรรมนั่นก็คือครอบครัวหนึ่ง ก็คือลุงพลป้าแตนเนาะที่ถูกกระทำเนาะ พอเดี๋ยวท่านไปฟังจากปากของท่านพันตำรวจเอกวิรุธเลยนะคะและท่านจะสงสารและเห็นใจครอบครัวนี้ครอบครัว ลุงพลป้าแตนนะคะ เราไปติดตามกันเลยค่ะว่าบทวิพากษ์วิจารณ์ของท่านแล้วก็ ว่าท่าน ได้ วิพากษ์วิจารณ์ว่าอย่างไรนะคะติดตามกันไปเลยค่ะไปฟังกันด้วยกันเลยค่ะ
ศาลตำรวจไม่เห็นแล้ว
ฟังเลยค่ะ
อ๋อ ผมว่าบางส่วนไม่เห็นนะฮะบางส่วนไม่เห็นบางส่วนเห็นแล้วแต่ก็จงใจที่จะทำให้เป็นอย่างอื่น
พันตำรวจเอกวิรุธนะคะ
ทำไมเขาต้องจงใจทำให้เป็นอย่างอื่นในเมื่อ ใครได้ประโยชน์ล่ะ
คือเป้าหมายตั้งเป้าหมายเห็นศพตั้งเป้าเลยไง
จากเรื่อง ปักธงไว้ก่อน
นี่คือความปัญหาครับใช่ครับคือผมขอเรียนอย่างนี้ว่าผมก็ได้เดินขึ้นไปนะ
อ๋อพี่ไม่รู้ก็ไปอ่ะ
เดินนะขึ้นไปบน
ท่านเดินขึ้นไปด้วยค่ะ
อ๋อเป็นหนึ่งในคณะกรรมาธิการเหมือนกันอ๋อโอเคครับครับครับ
ตำแหน่ง ใช่ใช่เพราะผมเป็น อนุกรรมาธิการนะฮะยุติธรรม
ครับ
อนุกรรมการ
แล้วก็ได้ไปพร้อมคณะตอนนั้นกำลังเป็นข่าวอยู่นะฮะพอดีเขาว่างเราก็ไปก็เดินขึ้นไป
ครับผม อ่า
นะฮะแล้วไปในตำแหน่งที่น้องชมพู่เขานอนเสียชีวิตอยู่
ครับ
นะฮะแล้วก็มีรองเท้ามีมินิแต่เขาชี้นะจำลองคือบอกว่า
ฟังนะคะทุกๆท่าน
น้องนอนอย่างนี้รองเท้าอยู่อย่างนี้
ครับ
คืออย่างนี้ผมเรียนสรุปเลยนะ
และทุกท่านจะเห็นใจลุงพลป้าแตนนะคะ
เรื่องนี้มันเป็นการสอบสวนแบบจับแพะชนแกะ
จับแพะชนแกะค่ะ
แปลว่า ก็มั่ว มันก็ถึงวุ่นวายกว่าจะแจ้งข้อหาลุงพลได้ในปีนึงนะ
มั่ว
มันเลยไม่เสร็จสักทีเนี่ยแหละ
ใช่
แปลว่าถ้าจะให้ผมแปลถ้าผมแปลผิดขออภัยนะแปลว่า
ทั้งข้อหอมั่วๆเวลาจะลงไม่รู้จะลงอย่างไรฟังนะคะ
สืบสวนเพื่อหาหลักฐานแล้วมาสนับสนุน โครงเรื่องบางอย่างที่วางไว้แล้ว
ในสิ่งที่ตัวเองอะไรมา
เรื่องเลยค่ะ
และ
สนับสนุน
เจตนาของการทำคือเพื่ออะไรฮะเช่นเพื่อปกปิดความผิดให้บางคนหรือเพื่อผลประโยชน์
รักษาหน้ารักษาตา
ผมหาผลประโยชน์ไม่เจอ
พูดไปแล้ว
กลัวเสียฟอร์มเหรอ
รักษาหน้ารักษาหน้าใช่ไหมฮะบางคนกำลังจะได้ตำแหน่ง
ฟังนะคะชัดเจนเลยนะคะ
แล้ว คือมันไม่ใช่เพิ่งเกิดนะคุณนาย ตำรวจทำงานแบบนี้อะไรที่พูดไปแล้วเนี่ยแล้วหลักฐานมันเป็นอื่นเขาไม่เอานะฮะ คุณอ่านแปลกตรงไหนอะตำรวจไทยทำงี้ตลอด
ฟังนะคะ
คุณนายจะบอกว่าผมไม่ได้เกี่ยวข้องเขาไม่เอา
ท่านกล้าชนท่านกล้าพูดทำแบบนี้ตลอด
ว่าต่อให้มีหลักฐานบางอย่างถ้าไม่ตรงใจฉันเขาอาจจะไม่ใส่ไปในสำนวน
แน่นอนด้วยวิธีอะไรต่างๆไม่
ท่านฟังแล้วท่านจะเห็นใจลุงพลป้าแตนนะคะ
แม้ว่าจะมีหลักฐานล่ะ
ปลอมตอบผิดเพี้ยนใช่ใช่ใช่
ที่เราเคยเห็นข่าวว่าคนนี้เป็นพยานที่มีน้ำหนักแต่ทำไมไม่อยู่ในสำนวน
ตำรวจไม่สอบบอกว่ามีอะไรเดี๋ยวไปว่าที่ศาล
แต่ครั้งนี้ทำไมถึงมี การตรวจ DNA เป็นหลายร้อยคนพยาน384ปากคุณผู้ชม384ปากผู้เชี่ยวชาญ13ปากวัตถุพยาน113ชิ้นเก็บ DNA 154คน
คือมันเป็นการสอบสวนวิปริต นะฮะผมจะบอกให้เรื่องนี้ไม่ได้ทำตามขั้นตอนของกฎหมายปวิอาญาในเรื่องการชันสูตรพลิกศพคือเห็นปุ๊บพูดเลย
วิบัติด้วย ท่านพูดตรงนะคะ
จริงๆเนี่ยตามหลักฐานเนี่ยนะเด็กตายเพราะอะไรยังไม่รู้เลย
จนถึงตอนนี้ยังไม่รู้เลย
ไม่ตอนนั้นอ่ะ
เอาตอนนั้นแต่พูดไปแล้ว
ตอนนี้รู้แล้วว่าเด็กไม่ได้ถูกใครทำให้ตาย
เด็กไม่ได้ถูกใครทำให้ตายนะคะ
ถูกน้ำ
อ๋อเหรอฮะ เอาใหม่ผมชัดๆนะณตอนนี้แปลว่าทั้งสองท่านเห็นพ้องต้องกันอยู่ว่าไม่มีใคร ถ้าผมความเห็นนะคุณผู้ชมนะ
มีบุคคลบางกลุ่มนะคะ พยายามที่จะ
ไม่มีใครฆ่าน้องชมพู่เลย
แน่นอน
ทำคดีนี้ให้ว่ามีคน
แน่นอนเลยฮะฟันธงนี้
ไม่ได้มีการกระทำความผิดอาญาเกิดขึ้น
ทำให้เด็กตายเด็กสูญเสียชีวิต
น้
จากหลักฐานอะไรถ้าใคร
องอาจจะหลงแล้วก็เสียชีวิตเอง
ก็นั่นก็เป็นทางหนึ่ง
ครับ
แต่ลองถามดูว่าใครที่บอกมีการทำผิดอาญาเกิดขึ้นจากหลักฐานอะไรเพราะรายงานการชันสูตรพลิกศพไม่ได้ทำคดีนี้ที่มันมีปัญหาคือไม่ได้ทำสำนวนชันสูตรพลิกศพ
ไม่ได้ทำสำนวน
อย่างสมบูรณ์ พอทำสำนวนชันสูตรพลิกศพเนี่ยจะต้องระบุและจึงจะนำไปสู่การแจ้งข้อหาคนไปหาคนกระทำ
ฟังนะคะ
ครับ
นี่ ยังไม่รู้ว่าตายเพราะอะไรใช่ไหมฮะพูดไปแล้วตั้งเป้าแล้ว แล้วก็หาทางลงไม่เจอก็วน
หาทางลงไม่
การที่ไม่ตัดสินสักทีก็เสียหน้าเหมือนกันนะ
ก็ทั้งสองด้าน ทั้งสองวิจัยว่ามันไม่ได้มีการกระทำผิดอาญาเกิดขึ้นก็เรื่องใหญ่
ทำไมอ่ะ
คือขณะนี้ ไม่ต้องไปสงสัยเรื่องลุงพลเป็นผู้กระทำหรือไม่มันต้องเริ่มจากการมีการกระทำผิดอาญาเกิดขึ้นเสียก่อน นะฮะการทำผิดคือหมายว่ามีคนฆ่าหรือปล่อยเปลือยอะไรก็แล้วแต่ แล้วการตั้งข้อหาก็มั่วนะได้ไง
ค่ะ
ฆ่าก็ฆ่าสิ มันอย่างใดอย่างหนึ่ง
นี่ก็ตั้งพร้อมกันสองอันเลยเหรอ
ตั้งพร้อมกัน มันวิปริตมาละ ฟ้องก็วิปริตนะในการฟ้องก็วิปริตฮะ
ครับผมถ้างั้นเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันต่อมันมีอะไรที่ค้างคาใจอยู่เยอะมากรวมถึงถ้าพูดแบบนี้แปลว่า20 ธันวาลุงพลรอดได้แน่ไหมนะฮะยังไม่ต้องตอบเดี๋ยวกลับมาฟังคำตอบช่วงหน้า อยาก
ค่ะ ทุกท่านฟังแล้วใช่ไหมคะ วันที่20นี่ลุงพลรอดแน่ ผู้หลักผู้ใหญ่เขารู้แล้วนะคะว่า เกมนี้ ว่าลุงพลของเรารอดแน่นอนเพราะลุงพลของเราไม่ได้กระทำผิดนะคะ แต่มันเป็น <laughs> พันตำรวจเอกวิรุธที่พยายามที่จะหยิบยื่น เอาความผิด ให้ลุงพลให้ได้แต่ตอนนี้เมื่อพยานหลักฐานเนาะ ท่านดรน้ำดีท่านแล้วก็พันตำรวจเอกวิรุธนี่ท่านเป็นอนุกรรมการท่านได้ไปเห็นสภาพศพของน้องแล้วนะคะ ก็ ผู้หลักผู้ใหญ่เขารู้ว่าการตายของน้องมันไม่ได้ถูกข่มขืนมันไม่ได้มีผู้ใดกระทำให้สูญเสียชีวิตใช่ไหมคะแล้ว ท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่อะอย่างดรน้ำแท้อย่างเงี้ยแล้วก็พันตำรวจเอกวิรุธอย่างเงี้ย ท่านก็ให้ความกระจ่างแล้วใช่ไหมคะคุณนกก็อยากจะทราบเหมือนกันนะคะ บางคนบางท่านนะคะที่ เข้าใจลุงพลผิดอะ เข้าใจลุงพลผิดแล้วโจมตีลุงพล มองลุงพลเป็นคนที่ไม่ดีในสังคมแล้ว เมื่อเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ใช่ไหมคะลุงพลป้าแตนก็ต้องต่อสู้นะคะต้อง ประกอบทำมาหากินนะคะ ต้องไปหาเงินหาทองมาเพื่อต่อสู้คดีนะคะเมื่อ ต้องมีเงินจำนวนมากมายนะคะเพื่ออาจจะมาจ่ายทนายความนะคะนี่คือมันเป็นการสร้างความเดือดร้อนให้กับลุงพลป้าแตนนะคะ จาก บุคคลกลุ่มหนึ่งที่ เพื่ออะไรอะ คุณนกไม่พูดดีกว่าเนาะคุณนกเป็นช่องเล็กๆนะแต่ทุกท่านก็ทราบแล้วนี่ค่ะเมื่อฟังพันตำรวจเอกวิรุธพูดนี่กระจ่างเลย ทำลายชื่อเสียงของลุงพลป้าแตนนะคะ หลังวันที่20 ธันวาคมเนี่ยลุงพลป้าแตน เอาคืนนะคะ เอาคืนนะคะคุณนก อย่ายอมเด็ดขาดนะคะ เอาคืนนะคะจะคืนในรูปแบบไหนนี่คุณนกจะไม่พูดนะ เขาคืนกันแบบไหนก็ <laughs> ทุกท่านก็รู้อยู่ใช่ไหมครับเอาคืนแบบว่า ไม่ต้องไว้หน้าใครทั้งนั้นนะคะเพราะว่าลุงพลป้าแตนนี่ ถูกสังคมเนาะ มองไปในแง่ลบมาเยอะแล้ว ทำให้ครอบครัววิภานี่ ตายทั้งเป็นนะคะ ทำให้ลุงพลป้าแตนต้องต่อสู้ดิ้นรนได้รับความกดดันทางด้านสังคมแล้วบุคคลหลายกลุ่มนะคะจากบุคคลที่ ไม่รู้อะไรอ่ะ คุณนกเจอคอมเมนต์แล้วอ่านคอมเมนต์บอกว่าถ้าตำรวจไม่มีหลักฐานก็คงไม่ออกหมายจับอ่ะ พวกนี้จะหน้าแตกเลยนะคะคุณนกอยากจะรับรู้ว่า เมื่อผลมันออกมาแล้วว่าเด็กไม่ได้มีใครถูกกระทำให้เสียชีวิตใช่ไหมคะเด็กหลงป่าขึ้นไปอ่ะ คอมเมนต์ของคุณน่ะมันก็ยังอยู่นะคะแล้วคุณจะตามกลับไปแก้ไขก็ไม่ได้แล้ว คุณจะทำยังไงคะ ในเมื่อคุณ เข้าไปเป็น ส่วนหนึ่งที่ไปสร้างเวรสร้างกรรมกับลุงพลป้าแตนแล้วคุณจะแก้ไขอย่างไรคะ ในเมื่อคุณโจมตีลุงพลป้าแตนไปแล้ว คุณมอง ตอนลุงพลป้าแตน เป็นผู้ร้ายไปแล้วคุณจะแก้สถานการณ์อย่างไร ลุงพลอาจจะไม่ เอาคืนนะคะเพราะว่า มันเป็นคอมเมนต์ใช่ไหมคะ แต่บางช่องนะคะบางช่องบางสื่อนะคะ ลุงพลต้องเล่นกลับแน่นอนและคุณนกขอสนับสนุนลุงพลเล่นกลับนะคะอย่าปล่อยนะคะเพราะว่าลุงพลเดินมาเยอะ จากครอบครัวหนึ่งเนาะที่จะให้เขาอยู่อย่าง อยู่เย็นเป็นสุขนะแต่ก็ต้องมาได้รับผลกระทบนะคะ จากบุคคลบางกลุ่มเท่านั้นทำเพื่ออะไรคะ ทำเพื่อตัวเอง ทำแหน่ง แต่ไม่เคยคิดถึงความสูญเสียของครอบครัวหนึ่ง ครอบครัวของลุงพลป้าแตน ได้รับความกดดันขนาดไหน ถูกโจมตีสารพัดสูญเสียเงินทอง จากที่อยู่ที่กกอก ต้องย้ายมาอยู่จำปาดง คุณนกถึงบอกทุกท่านไงคะที่ติดตามคุณนกอยู่คุณนกขอเกาะติดสถานการณ์ลุงพลป้าแตน จะร่วมเป็นกำลังใจให้กับลุงพลป้าแตนนะคะ ถึงจะอยู่ไกลนะคะไม่ได้อยู่ในประเทศไทยถึงจะอยู่ถึงไกลถึงสวีเดน ติดตามลุงพลป้าแตนมาตลอด ยืนเคียงข้างลุงพลป้าแตนมาตลอด และจะเป็นกระบอกเสียงเล็กๆนะคะ ที่จะเป็นกำลังใจให้กับลุงพลป้าแตนต่อไป ลุงพลป้าแตน สู้นะคะคุณนกรู้ สู้มา3 ปีเต็ม สู้มากับพลัง FC สู้มากับพลังบุญ คุณนกเชื่อมั่น ในลุงพลป้าแตนนะคะตลอด3 ปีเต็ม คุณนกเฝ้าติดตามและรับรู้ว่าลุงพลป้าแตน ทำบุญ มากมายขนาดไหน และผลบุญนั้น มันก็ส่งผลกลับมา ที่ตัวลุงพล มันเป็นเกราะคุ้มกันให้ลุงพล ถึงจะมีพลังร้ายๆพลังลบๆเข้ามาลุงพล แต่ท่านทราบไหมคะที่ผ่านมา พลังร้ายๆพลังลบๆทำอะไรลุงพลไม่ได้ เพราะอะไร เพราะลุงพลไม่ผิดลุงพลไม่ได้ทำ ลุงพลไม่ใช่เป็นผู้ร้าย สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขารับรู้ และคนที่มุ่งร้ายโจมตีลุงพลผลเป็นอย่างไร ค่อยๆกระจุยกระจายออกไป และทุกวันนี้เป็นอย่างไร เริ่มทยอยเข้ามาขอโทษลุงพล เพราะอะไร เพราะเขารู้ว่า วันหลังวันที่20เมื่อศาลพิพากษาออกมาแล้วศาลมุกดาหาร ไม่มีใครทำให้น้องสูญเสียชีวิต ลุงพล รอดไป และหลังจากนั้น คน ที่ทำลายชื่อเสียงของลุงพล พวกนี้เขารับรู้เขาจึงเริ่มทยอยมาขอโทษลุงพล ลุงพลป้าแตน จะอ่านเกมออกหรือเปล่า เขาร้ายนะคะ พวกนี้เขาร้าย ต้องตามเกมเขาให้ทันนะคะลุงพลป้าแตน สิ่งที่ผ่านมา มันทำให้ครอบครัวของลุงพลป้าแตน ตายทั้งเป็นเพราะป้าแตนพูดเองนะคะ ครอบครัวมันตายทั้งเป็น เจ็บและต้องจำนะคะลุงพลป้าแตน วันที่20นี้ เรารู้ผล กู้สถานการณ์กู้ชื่อเสียงของเรากลับมา บางครั้งการอภัย มันก็ไม่มีประโยชน์สำหรับบุคคลบางคนบุคคลบางกลุ่มที่เขากระทำกับเรา ใช่ไหมคะ บุคคลบาง คนบุคคลบางกลุ่ม เขาทำเพื่อให้เขาพ้นผิด เพื่อไม่ต้อง โดน ฟ้องกลับ เขาก็เลยพยายามที่จะ เข้ามาขอโทษลุงพลป้าแตน ตามเกมที่ทันนะคะ บางกลุ่มนี้เขาร้ายกว่าที่เราคิด ตอนที่ทำไม่คิดสนุกปาก ทำเพื่อประโยชน์ของตัวเอง ทำเพื่อธุรกิจของตัวเอง แต่ตอนนี้รู้แล้วนะคะว่าวันที่ 20 ผลออกจะมาอย่างไร ก็พยายามที่จะดิ้น ตามที่คุณติดตามเนาะ ก็มีบุคคลหลาย กลุ่มหลายคนนะคะเข้ามาขอโทษลุงพลป้าแตนนะ ลุงพลป้าแตนของเราก็ใจดีเนาะ แต่ในความใจดีมันก็ ไม่เหมาะสมกับบางคนบางกลุ่มนะ เจ็บแล้วต้องจำ เพราะ ชื่อเสียงของเรามันป่นปี้แล้วเนาะ ลุงพลป้าแตนนะคะ ตลอด3 ปีเต็ม เหมือนตายทั้งเป็นป้าแตนพูดเนาะ ค่ะ คุณนก ก็ได้นำทุกท่านนะคะที่ติดตามคุณนกนะคะ ติดตาม พันตำรวจเอกวิรุธเนาะท่านก็ได้ ให้ความชัดเจนทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะคะ เมื่อทุกท่านฟังแล้วก็จะเห็นแล้วนะคะว่าท่านก็พูดตรงเนาะ ท่านก็ ให้ ความคิดเห็นวิเคราะห์วิจารณ์ไปแล้วนะคะตามมูลความจริงที่ท่านไปเห็นมานะคะ กับ รายการเคลียร์ชัดๆกับดร.ภูวนาถนะคะ ทุกท่านก็คงสบายใจแล้วเนาะ FC ของคุณนกแล้วก็ FC ของลุงพลป้าแตนก็คงสบายใจแล้วเนาะว่าวันที่ 20 นี้ผลการตัดสินคำพิพากษาจะออกมาอย่างไร มัน เราเตรียมเฮกันเนาะ วันที่ 20 ธันวาหลังจากศาลตัดสินแล้วหลังจากนั้นลุงพลป้าแตนก็คงจะ จัดเฉลิมฉลองเนาะวันขึ้นปีใหม่ คุณนกพูดแล้วคุณนกอยากจะไปร่วมงานจังเลยเนาะ อยากจะไปแสดงความยินดีกับลุงพลป้าแตนเนาะหลังจากที่คุณนกติดตามมา3 ปีเต็มเนาะ แล้ว ในวันที่ 20 เนาะผลการตัดสินของเราที่เราผลการตัดสินที่เรารอคอยเนาะ ผลการตัดสินของศาลที่เรารอคอยเนาะ เรามาติดตามกันต่อไปค่ะแล้วเราจะมาร่วมฉลอง ความดีใจไปด้วยกันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณนกต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามคุณนกมารับชมรับฟังจนจบคลิปนะคะเมื่อเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับคุณนกด้วยนะคะให้กับช่อง Kanlayapha Madam นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าคุณนก พูดผิดพลาดหรือกล่าว ล่วงเกินบุคคลใดบุคคลหนึ่งคุณนกต้องขอโทษนะคะหรือว่าใช้วาจาที่ไม่สุภาพเลยนะคะต้องขอโทษทุกท่านนะคะเมื่อเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่อง Kanlayapha Madam นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะคุณนกต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ